สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อกันในจาก live stream ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยนะทุกคนซึ่งใน live stream นี่ live stream กันไปยาวเลยนะทุกคนประมาณสี่ชั่วโมงเนาะจากที่เห็นในด้านหลังของพี่ก็คือนี่เลยนะครับผมฟาร์มของเราเป็นแบบนี้ไปแล้วนะทุกคนเนาะแล้วก็มีเงินอยู่ หนึ่งจุดสาม บี เลยนะครับผมนะ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะทุกคนประมาณนี้นะมีน้องๆ เอฟ ซี เข้ามาคุยกันคอมเมนต์เล่นด้วยกันตลอดทั้ง live stream เลยนะทุกคนมีน้องๆ เอฟ ซี เอาของมาให้ด้วยนะทุกคนนี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเราค่อยมาทยอยขายกันเนาะอ่านี่นี่นี่ป่ะมีของแพงๆมี candy blossom มีอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะมีพวกมะม่วง เอฟ ซี ให้เอาไปขายนะทุกคนเอาเป็นทุนตั้งตัวนะทุกคนก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไอ้นี่กันดีกว่าเดี๋ยวเรามามาดูกันดีกว่าว่าอ่าตอนนี้ในตลาดมีอะไรบ้างอ่าตอนนี้มีน้องมาขอแลกอะไรทุกคนทุกคนเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะอ่าขอแลกทิวลิปติดน้ำผึ้งใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูให้น้องๆกันนะเดี๋ยวบอกน้องๆแป๊บนึงดูแป๊บนึงโอเคตอนนี้มีน้องๆที่บอกตอนนี้มีน้องๆมาไอ้นี่นะมาเล่นกับเราด้วยนะทุกคนแต่เราอัดคลิปไปด้วยเนาะก็เดี๋ยวเราขออนุญาตบอกน้องๆนิดนึงว่าเราจะไปดูแป๊บนึงอ่า ไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะทุกคนตรงนี้เอาอันนี้ได้ไหมมันเท่าไหร่อ่ะเราไม่รู้นะว่าเขาเอาเขาต้องการจะเอาน้ำหนักเท่าไหร่นะทุกคนอ่าหมายถึงว่า น้ำหนักของมันเท่าไหร่นะเรามาดูก่อนว่าเขาใช้ได้ไหม อ่าอันนี้อันนี้เอานี่อันนี้ โอเคลองลองให้ดูก่อนนะทุกคนป้าเดี๋ยวเราให้น้องเขาไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราให้น้องเขาไปก่อนน้องเขาเอานี้มาให้อ๋อโอเคเขาเอามาแลกกันไม่รู้ได้หรือเปล่านะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเราดีก่อนเลยดีกว่านะภารกิจของเราก็คือเดี๋ยวจะพาน้องๆไปชมสวนนะทุกคนแหละขอดูอนุญาตดูตารางอันนี้นิดนึงนะร้านขายของว่าเขาอัปเดตมาตะกี้เขาเปลี่ยนมามีอะไรมาหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงตรงนี้มีไหมร้านเกียร์ช่วงนี้เป็นเวลากลางคืนพอดีที่เขาอัปเดตมาใหม่นะทุกคนเนาะก็มีโอกาสติดสถานะอื่นๆถ้ามันมีอ่าอย่างอื่นด้วยนะทุกคนถ้ามันจะมีสุ่มมาเรื่อยๆนะทุกคน ไปเดี๋ยวขอเดินไปดูตรงกลางนิดนึงตอนนี้เขามีการอัปเดตมาใหม่อย่างที่บอกนะทุกคนแล้วก็จะมีการแบบว่าเออจะมีกิจกรรมใหม่มาด้วยแล้วก็ตอนนี้มีน้องๆเล่นอยู่ในเซิร์ฟที่พี่สร้าง private ประมาณห้าคนนะทุกคนรวมทั้งพี่ด้วยก็ตอนนี้เป็นตัวนี้เป็นเจ้าหมีตัวนี้นะทุกคนเป็นเจ้าหมีเชฟทำอาหารนะทุกคนซึ่งเขาจะขอบอกว่า quest ของเขาก็คือให้เขาเอาน้ำผึ้งมาให้ห้าถังแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ผลไม้แล้วก็แล้วแต่ที่ติดสถานะ pollinate ติดสถานะน้ำผึ้งเนาะเอามาผสมกันแล้วจะได้รับ quest ตรงนี้ได้นะซึ่งตอนนี้พี่เราให้เขาเอาพี่ได้มะเขือเทศอ่า ศูนย์จุดเก้า กิโล pollinate ตอนนี้มันมีแล้วแหละแต่มันผึ้งมันไม่ยอมไปตอมนะทุกคนเนาะเลยยังไม่ได้พอได้แล้วปุ๊บเราก็จะมากดแล้วก็จะ claim quest ด้านตรงกลางแล้วก็จะได้ของด้านบนที่อยู่บนหัวเขาเนาะตรงนี้ก็จะประมาณนี้ส่วนอันอื่นก็เหมือนเดิมนะทุกคนอันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เดี๋ยวเราจะมาดูที่ Queen Bee กันก่อนว่าเขามีอะไรให้เราแลกหรือเปล่าตอนนี้อ่าอืม ตอนนี้เราไม่ค่อยเยอะนะเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปดีกว่า seed pack ไปดีกว่า อย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะทุกคนอย่างอื่นเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยเท่าไหร่อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มเราดีกว่าไปอัปเดตกันนิดหน่อยไปอ่าไปรีวิวกันนิดหน่อยอ่าหลังจากที่ อี พี หนึ่งไปก็จะมีมาเพิ่มก็เยอะเลยนะทุกคนจะมีตะบองเพชรเอยมีแก้วมังกรมีมะม่วงซื้อ seed มาปลูกนะทุกคนเนาะแล้วก็มีพริกแก้วแก้วมังกรสองต้นแล้วก็จะมีอ่ากิจกรรมเยอะแยะเลยอ่ามีต้นถั่วด้วยซื้อมานะสักใน live stream ก็ซื้อแล้วก็มีดอก pink lily หลายดอกนะไอ้นี่แพงนะทุกคนดอกเนี้ยดอกเดิมๆที่ไม่ได้ติดสถานะอะไรก็หลายแสนนะถ้าเคยบวกบอกไปใน live stream ละ แล้วนี่ก็เป็นองุ่นยักษ์ของพี่ปลูกไว้ห้าหกต้นนะอ่ามีได้ลูกหนึ่งแล้วก็มีปลูกมะพงมะพร้าวมาแซมแซมกับพวกพงพวกไผ่ด้วยนะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะทุกคนอ่าอีกหนึ่งอย่างก็คือจะมีโกโก้อ่าโกโก้โกโก้มีปลูกฟักทองกับโกโก้แซมแซมกันไปนะแล้วก็อันนี้ผลไม้ใหม่อัปเดตล่าสุดเลยนะทุกคนนะนี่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  Amber Amber ไลเลียนะครับผม Amber Lily ไม่ใช่ไลเลียสิอ่าเป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็มี high fruit ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นด้านหลังแล้วก็มีเห็ดนะทุกคนอ่า Amber Lily นี่ก็คือจะออกยากมากนะทุกคนเนาะอ่าดอกล่าสุดนี้จะเกิดยากนิดหนึ่งนะทุกคนอาจจะได้ยากนิดหนึ่งนะคือมันเป็นมาต่อการอัปเดตมาหลังจากเมื่อวานนี้นะเมื่อวานอ่าเมื่อวานวันเสาร์ที่ไม่ใช่เมื่อวาน อันนี้จะเป็นการอัดล่วงหน้านิดหนึ่งนะทุกคนเพราะจะลงวันพุธเนาะก็อ่าแต่ก่อนหน้านั้นมันมีแค่ beanstalk นะทุกคนตอนนี้เขามีมาเพิ่มมาสิบห้าล้านนะทุกคนอันเนี้ยซื้อใน live stream ได้กับคนดูพอดีเลย ก็เลยได้ปลูกมาแต่เขาจะออกทีละหนึ่งผลนะทุกคนก็จะไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้นะตอนนี้เดี๋ยวเราให้มะเขือเทศติดสถานะก็เดี๋ยวเราก็จะได้ทำ quest กันต่อนะหลักๆก็คือ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะพากันมาเล่นอ่าทำการทำฟาร์มแล้วก็หาของขายนิดนึงมีน้องๆก็สัตว์เลี้ยงมาให้เยอะด้วยนะทุกคนเนาะก็มีมีหลายตัวเลยมีทั้งอ่ามีกระต่ายไอ้มีกระรอกมีอ่า มีตุ่นมีนกฮูกอ่าแล้วก็มีตั๊กแตนน้องให้ตั๊กแตนมาสองตัวนะนะไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะทุกคนก็มีให้ตั๊กแตนมาด้วยเนาะแล้วก็มีอย่างอื่นมีมีแมวมีอะไรเงี้ยอ่ามีหลายตัวเหมือนกันมีหลายตัวเหมือนกันอันนี้ก็นกฮูกเหมือนกันอันนี้เป็นนกฮูกแดงเออจริงๆแล้วเราเอานกฮูกแดงมาใส่ก็จะดีกว่าป่ะทุกคนเออว่าเออว่าน่าสนใจน่าสนใจอืมถ้างั้นพี่เก็บไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่า เอานกฮูกแดงมาไว้ก่อน เป็นสองตัวอ่าวันนี้มีนกฮูกสองตัวน่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นเยอะขึ้นนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนนี่ไง ได้ไหมมันใส่ไม่ได้หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวดูก่อนดิ อ่าได้แล้วได้แล้วนี่ไงนี่ไงมีนกฮูกสองตัวนะทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวอ่าขอหาทำนิดนึงนะตอนภารกิจของเราวันนี้เดี๋ยวเราขายดอกทิวลิปไปก่อนอ่าของอย่างอื่นเราไม่จำเป็นแล้วว่า อันนี้คืออะไรอะ Honey Glazed อ่าอันนี้อุ้ย shop เปลี่ยนแล้วนี่กลางคืนจะเปลี่ยนเป็นกลางวันหรือเปล่านะทุกคน เอ่อโอเคเป็นกลางวันเรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาทำภารกิจของเราระหว่างรอให้มันรีนะทุกคนนะให้ผึ้งมันรีเดี๋ยวเราก็มาเอาผลไม้มาใส่ตรงนี้ดีกว่ามาหาอาหาคงหาของไปด้วย แล้วก็อันนี้ป๊อปอย่างอื่นเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะทุกคนกีวีเดี๋ยวเราเก็บไปก่อนกีวีเรายังไม่ได้ใช้ครับผมเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันไปที่บ้าน มีน้องๆมาคุยด้วยนะทุกคนเรื่อยๆนะทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกันตอนนี้ห้าคนเนาะก็มีน้องๆมาคุยถามก็เลยเราอัดคลิปไปด้วยเราอาจจะไม่ได้อยู่กับที่เนาะอ่าตรงนี้เป็นดิสโก้อันนี้อะไรเนี่ยขอไปดูนิดนึงมีน้องเอามาแลกตะกี้นะทุกคนมีเฮเวอรี่กับดิสโก้เดี๋ยวเราจะลองเอามาขายดูนะว่าไอ้ดิสโก้นี่มันเท่าไหร่อ่านี่ไงเขาให้ตะกี้แลกกับทิวลิปเนาะ อุ้ยยี่สิบเอ็ดล้านอยู่นะทุกคนอ่าน้องๆเอามาให้แล้วนี่เป็นมะม่วงขอเช็คราคานิดนึงเดี๋ยวเราจะขายไปเลยก็ได้อ่าโอเคหนึ่งล้านอุ้ยฝนตกโอเค งั้นขอจัดการไอ้เจ้านี่ไปก่อน อ่าอันนี้ปั๊บ นี่เป็นไงยี่สิบสองล้านชิวๆไปทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนี้มันเป็น seed อ่ามัน seed เราก็ไอ้นี่ไงเก็บมาทำไมเนี่ยมาทุกคนตอนนี้ช่วยน้องไปเรียบร้อยแล้วอ่าเมื่อกี้น้องเขามาขออ่าขอผลไม้ขอกุหลาบไปส่งน้องไม่ได้ปลูกกุหลาบเนาะเราก็เลยให้น้องไปแล้วก็เอามะม่วงให้น้องไปด้วยเนาะก็ตอนนี้เรามาสำรวจนี่กันสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาสำรวจไอ้เจ้าอ่าตลาดก่อน ตอนนี้ตลาดมาดูก่อนนะว่ามีอะไรมาขายเปล่าแล้วตอนนี้ อ่ามี advance ด้วยทุกคนเดี๋ยวเรามาเอาสปริงเกอร์ด้วย อ่าตอนนี้สปริงเกอร์แล้วก็ advance ใช่ไหมแล้วก็สปริงเกอร์ตรงนี้แล้วก็อันนี้อ่าเดี๋ยวเรามาซื้อตุนไว้ก่อนทุกคนเพราะเดี๋ยวเราจะได้ปลูกปลูกปงปลูกผักเพิ่มนะ เราก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาหากันเพิ่มมาตอนนี้เดี๋ยวเราเอาผลไม้มาใส่เพิ่มดีกว่าทุกคนตอนนี้เป็นผลอะไรเอ่ยอ่าน้องเอา cocoa มาให้เดี๋ยวเราใส่นี่ไปก่อนอ่าคาซัมไอ้นี่ไปอันนี้เราน่าจะแลกไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่าเราแลกไปแล้วตะกี้นี้มาเดี๋ยวขอตอนนี้ต้นถั่วต้นใหม่ของเรายังไม่ได้ติดสถานะอะไรนะทุกคนตอนนี้เพราะว่าน้องเพิ่งจะอ่าเราเพิ่งจะได้อ่าทำไปก่อนปิด stream เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นดีกว่าว่าเราเก็บผลไม้อะไรได้บ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปไอ้นี่เนาะเราจะเอาไปใส่ตรงนู้นตรงที่อ่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรตรงตรงทำน้ำผึ้งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาเก็บน้ำผึ้งไปเยอะๆส่วนอันนี้ ก็ไม่มีอะไรฝั่งนี้จะเป็นอันนี้หมดเลยอันนี้เดี๋ยวขอเก็บต้นมะพร้าวต้นต้นไผ่ไปด้วยอ่าเอาไปทำน้ำผึ้งนิดนึงแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ค่อยไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะจริงๆตรงนี้ก็อ่าตรงนี้นี่ไผ่อ่านี่ไงไผ่ pollinate เอาไปด้วยหนึ่งต้นอ่านั้นไปด้วยหนึ่งต้นโอเคเราต้องเก็บไว้ก่อนนะสามกิโลสามกิโลหกหกเก้าเก้าอุ้ยน่าจะได้นะทุกคนสิบกิโลพอดีอันนี้อันนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดผลไม้อะไรของเราเบาๆก็เดี๋ยวเราจะเก็บขายไปด้วยนะทุกคนตอนนี้หลักๆคือ อี พี นี้ก็เลยเราจะมาทำ quest โอ้โห ต้นตะบองเพชรของน้องคนนี้ต้นใหญ่มากเลยทุกคนโอ้โหสวนแบบอลังการมากเลยนะ เดี๋ยวเรามานี่เขาปรับเวลามาแล้วทุกคนสามสิบวินาทีเรียบร้อยไวมากก็ตอนนี้ก็เป็นการส่ง quest ได้ไวๆเร็วๆเลยนะอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรอสถานการณ์สภาพอากาศใหม่อย่างที่บอกเนาะโอ้เรามีมะพร้าวลูกยักษ์ด้วยนะทุกคนแต่เรายังไม่ได้ขึ้นไปเอานะตรงนี้อ่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาหาผลไม้กันต่ออ่าผลไม้ตรงนี้ที่เราจะทำ quest ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรที่เราจะทำ quest ได้นะขอเก็บผลไม้นี่นิดหนึ่งดีกว่าทุกคนขอเก็บองุ่นอีกสักหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกไอ้นี่กันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเอาวางสปริงเกอร์แล้วเพื่อจะให้เขาได้ลูกผลใหญ่ๆนะอ่าเพราะว่าไอ้รอบแรกเราทำไปใน live stream แล้วลูกมันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่นะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะทำกันใหม่ อ่าแล้วก็ basic sprinkler หนึ่งสองสามอ่าเรียบร้อย แล้วก็ส่วนมะพร้าวด้านบนก็เดี๋ยวเราจะเก็บไปเลยดีกว่านะทุกคนเนาะ harvest two ปะ harvest two อันนี้อ่าเดี๋ยวเราใช้อันนี้เก็บไปเลย ง่ายดี องุ่นด้วยมะม่วงด้วยเอ้ยมะพร้าวด้วย แล้วก็อันนี้อันนี้อีกหนึ่งอัน อ่ะเอาไปด้วย โอเค ให้เขาออกใหม่นะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเขาได้ออกใหม่เขาอาจจะได้ออกลูกใหญ่ๆกว่าเดิมด้วย อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปส่งเค้กไอ้นี่กันดีกว่าทุกคน ไปเอาไปขายกันดีกว่าไอ้ไปส่งน้ำหอมน้ำผึ้งเนาะ ไป แล้วก็เราจะมาทำภารกิจกันไปของเราเรื่อยๆในวันนี้นะปลูกผักก็อาจจะมีปลูกมั้งจริงๆแล้วเราจะปลูกเพิ่มอีกสักหนึ่งต้นนะเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันทุกคน ขออนุญาตทำอันนี้ก่อนนะ ขออนุญาตทำน้ำพงน้ำผึ้งนิดนึงเพราะว่าตอนนี้น้ำผึ้งเรามีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าอันเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวเราจะไม่มีน้ำผึ้งไปแลกของอตรงนี้ภารกิจนี้ก็คงง่ายๆนะทุกคนเอาละองุ่นใส่ไปก่อนหนึ่งผลอ่าอันอื่นเดี๋ยวเราจะไปขายทิ้งนะทุกคนหรือว่าเอาให้น้องกินก็ได้นะอ่านี่อ่าโอเคอ่าผลไม้อีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดใครมีสัตว์เลี้ยงนะทุกคนเนาะก็เอาผลไม้ให้น้องๆกินได้นะเนี่ยถ้าน้องๆอ่าหิวอาหารหรือน้องๆไม่มีอาหารกินนะทุกคนน้องๆก็จะไม่อ่าเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี จะไม่เพิ่มเลเวลนะทุกคนนะต้องคอยดูน้องๆให้ดีทุกคนอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราเอาอาหารให้น้องไปก่อน ผลไม้ที่ราคาไม่ค่อยสูงเราจะให้ลูกเรากินนะอ่าอันนี้ไปอ่าอันนี้ก่อนเอาโอเคอันนี้เต็มเอาตั๊กแตนไปกินด้วยโอเคเต็มอุ้ยองุ่นมันได้ดีนี่หว่าทุกคนจริงๆแล้วก็เออแต่มะพร้าวนี่มันไม่ค่อยราคามันก็ไม่ได้สูงนะแต่มันมันดีเฉพาะเวลาจะเอาไปส่ง quest ไอ้นี่ไงทุกคนส่ง quest น้ำผึ้งอ่ะมันก็จะได้นิดนึงเห็นปะสังเกตว่าเวลาเราเอามะพร้าวให้เขากินอ่ะเขาไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่นะเห็นปะเนี่ยค่าอาหารขึ้นนิดเดียวเองเนี่ยเห็นปะถ้าลูกใหญ่อาจจะได้เยอะนิดนึงนะเนี่ยเห็นปะนิดนึงแต่ก็ยังไม่เต็มหลอดเมื่อกี้กินองุ่นไปลูกเดียวนะทุกคนเต็มเลยเห็นปะไหนๆก็ขายได้ไม่แพงนะก็จะเอาให้น้องกินอ่านี่อ่าลูกละสามสิบกิโล ปะนี่อันนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามีอีกไหมอีกไหมอีกไหมเหมือนจะไม่มีแล้วว่ะทุกคนอ๋อนี่นี่นี่มีเนี่ยมีนี่มีนี่เดี๋ยวเราเอาอาหารให้ลูกๆเรากินอย่างที่บอกก่อนนะอ่านี่มีน้องเข้ามาเล่นนะจำไม่ได้เหมือนกันว่าน้องคนนี้คือใครนะทุกคนนะน้องมาเล่นด้วยกันนะทุกคนแต่ว่าเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาอยู่ในเซิร์ฟนี้แล้ว add เพื่อนกันมาแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะโอ้ยมันให้ขึ้นน้อยมากเลยทุกคนเออว่ะมันไม่ค่อยมี mutation ด้วยหรือเปล่ามันก็เลยขึ้นน้อยองุ่นองุ่นองุ่นเออถ้าองุ่นอาจจะได้นะองุ่นเออองุ่นขึ้นเยอะจริงๆด้วยเอาละเอาละโอ้เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปนี่อ่ามีแครอทไหมแครอทไม่มีทุกคนอ่าน้องถามนะ อ่านี่เราบอกเขาไม่มี เราไม่ได้ปลูกเราไม่ได้ปลูกแครอทไปเดี๋ยวเราที่เหลือเราจะเอามาขายเนาะที่เหลือก็อ่าจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างนะอืมมันมีที่เราจะต้องใช้หลายอย่างนะจริงๆแล้วอันนี้นี่นี่เอาให้น้องกินก่อนเออไม่รู้น้องจะขออะไรนะทุกคนแต่เราไม่มีนะรู้สึกว่าน้องจะขอแครอทหรือเปล่าคนตะกี้ อ่าองุ่นองุ่นองุ่นโอเคให้สัตว์กินไปโอเคเรียบร้อยตอนนี้สัตว์เราก็ได้แล้วแหละก็เดี๋ยวเลยเดี๋ยวลงมาดูกันดีกว่าว่าที่เหลือเราจะทำอะไรได้นะที่เหลือก็น่าจะเป็นการเอาไปใส่ไอ้นี่นะเอาไปใส่โถทำน้ำผึ้ง เนาะทุกคนตรงนี้ก็ต้องขายตรงนี้ไปก่อน ที่เหลือไปก่อนขอราคาแพงๆหน่อยอ๋อ ราคาแพงๆเราไม่ค่อยมีอะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกันนะทุกคน มีน้องๆเข้ามาให้อยู่นะ แต่เราก็ไม่ค่อยกล้าเอาไปให้คนอื่นต่อนะทุกคน น้องๆเขาเอามา เอฟ ซี เอามาให้ อืม อันนี้ให้น้องๆไปก็ได้ อ่ะ อันนี้อันนี้ โอเค อันนี้ให้น้องเขาไปลูกหนึ่งนะ โอเค ทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อน ไปต่อ ฟู้ อันนี้เดี๋ยวเรามาหาผลไม้เหมือนเดิมนะทุกคน หาผลไม้ไปใส่ไอ้นี่ดีกว่า mutation อันนั้น อ่า น้ำผึ้ง แล้วก็ อี พี นี้ก็ยังที่บอกเล่นกันง่ายๆนะ ชิวๆนิดนึง อ่า อันไหนนะติดสถานะน้ำผึ้ง นี่ไงองุ่นมาแล้วทุกคน พวกอันลูกลูกนี้ใหญ่ปะ เหมือนจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อ่า อันอื่นล่ะ อันอื่นใหญ่ไหมอะ อันอื่นนี้ก็พอได้นะ แต่ไม่ค่อยใหญ่มาก อืม หาใหญ่ๆค่อนข้างจะยากนะทุกคน ยากเอาเรื่องนะเนี่ย แล้วก็อันนี้อะ อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้ได้อยู่ นี่เก็บเก็บได้อยู่ โอเค เอาไปใส่กันก่อน เดี๋ยวเราจะมาปลูกไอ้ต้นนี้กันด้วยนะทุกคนนะ ไอ บี อาร์ บี ไฮฟ์ อะไรสักอย่างนะ ไฮฟุตตะกี้นะ เพราะว่าพี่ไปแลกมานะทุกคน เดี๋ยวขอไปส่งอันนี้แป๊บนึง เดี๋ยวเรามาปลูกกัน นี่กลับมาถึงแล้ว ปั๊บส่งไป แล้วก็อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวขออ่ะอีกหนึ่งอันก็คืออันไหนนะ ตะกี้นี่เห็นแวบๆ องุ่น องุ่น นี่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  องุ่น องุ่น อ่า โอเค ไปเดี๋ยวเราไปปลูกอันนี้กันดีกว่าทุกคน ขออนุญาตเช็คตลาดเดี๋ยวสักนิดหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราไปปลูกอันนี้กันดีกว่า มาดูตลาดซิ มีอะไรมาขายไหม ของดีๆสักนิดนึง อ่า ของดีตรงนี้ไม่มีนะทุกคน อันนี้ไม่มี เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นด้วย ปั๊บตรงนี้ แล้วก็มาคุยตรงนี้นิดนึง มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย ตรงนี้ อ๋อ มีสปริง อ่า มีบัวรดน้ำ มีสปริงเกอร์ปกติ แล้วก็อย่างอื่นไม่มีนะทุกคน อย่างอื่นไม่มีแล้ว ขอเอานี้ไปสักหนึ่งอันได้ไหม สองอันได้ไหม โอเค เอาไปเก็บต้นมะพร้าวนะทุกคน บางทีแล้วมันปีนยากๆอะไรเงี้ย เราก็เอาเนี่ยไปเก็บนะ ง่ายดู ง่ายง่ายง่าย อ่า ตอนนี้ในเซิร์ฟเราเหลือสี่คนแล้วนะทุกคนนะ มีคาเอะ แล้วก็มีน้องอีกสองคน แล้วก็มีพี่นะทุกคน แอดมินพี่คาเอะนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าไปปลูกผลไม้นี่กันดีกว่าทุกคน ไปปลูกเจ้าต้น อ่า ต้น beehive ดีฟ่า นี่ hive fruit อ่า เดี๋ยววะ อ่า hive fruit อ่า อยู่นี่ อยู่นี่ ต้น hive fruit อยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ นี่ ตรงนี้นี่ ราคาค่อนข้างดีนะทุกคน ถ้าเกิด อ่า อ่า ถ้าเกิดเล่นในแนะนำกิจกรรมนี้ช่วงให้แลกไว้เลยนะทุกคนนะ เนี่ยราคาดีมาก ยิ่งติด mutation เยอะยิ่งดีนะทุกคน ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราปลูกหาที่ว่างปลูกสักนิดหนึ่งนะทุกคน อ่ะ จริงๆแล้วเราปลูกตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย อ่า hive fruit นะ แต่กลัวมันจะเต็มจนเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวขอขยายมาฝั่งนี้นิดหนึ่งได้ไหม อืม ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะทุกคน เอาละทุกคนขออนุญาตปลูกตรงนี้เลยแล้วกันนะ hive fruit อ่า อ๋อ เรามี mango อีกหนึ่งต้นด้วยนี่นา โอเค งั้นเอาเป็น hive fruit ก่อนดีกว่า hive fruit เดี๋ยวเราเก็บไอ้ต้นนี้ไปก่อน อ่า เก็บต้นนี้ เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้นะ ปุ๊บ ตรงนี้ อ่า แล้วเราก็จะรดน้ำเลย อ่า อันนี้ ปั๊บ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 ไป โตไหม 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 โอ้โห ต้นใหญ่มาก เฮ้ย โอ้โห ทุกคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ต้นบักเอฟ เอาดีๆ เอาดีๆ ทุกคน เอาดีๆ โอ้โห Godly sprinkler เราไม่มีไม่เป็นไร เราเอาเอาสปริงเกอร์ advance กลับไปนี่ไปก็ได้ เราไม่มีใส่ไปก่อน เออ ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนอุ้ยต้นคนต้นใหญ่มาก ถือว่าโชคดีจริงๆเลยนะเนี่ยแต่ต้นใหญ่บักแอบเลยทุกคนเฮ้ย โชคดี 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 อยู่ต้นใหญ่ไหมอุ้ยใหญ่จริงๆว่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกลับอ่าหมุนหมุนไอ้นี่นิดหนึ่งนะ หมุนทำเลนิดหนึ่งนะ เพราะว่าอ่ามันรู้สึกว่ามันจะเกะกะไปนิดนึงนะทุกคน ขออนุญาตหมุนนิดนึง อันนี้ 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 อ่า นี่นี่นี่เรามาใกล้ๆตรงนิดหนึ่งแล้วก็หมุนกด R หมุนปุ๊บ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 ได้ไหม มันก็ไม่ได้ว่ะทุกคน เออว่ะมันเกะกะว่ะ เออมันเกะกะเอาเรื่องนะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ก็ได้ เออ ได้ไหมได้ไหม ไม่เอามาออกออกมานิดนึงออกมานิดนึง อ่า เหมือนจะได้นะทุกคน <laughs> ขยับสวนนิดนึง เอ่อพุ่มมันใหญ่ไงให้มันมาติดกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ เห็นปะโอเค พอได้แล้วแหละทุกคน เดี๋ยวพอลูกออกมาเราก็ค่อยเก็บนะทุกคนนะ แต่ต้นใหญ่มากเลยนะทุกคนนะ ดูดิ ดูดิ ดูดิหุ้ย ต้นสูง สูงกว่าแก้วมังกรอีกนะทุกคน ไอ้ต้นแรกยังเล็กกว่านี้อีกนะ โอเค ต้นแรกผ่านไปนะทุกคน เดี๋ยวเราเออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน เรามีไข่อยู่ใช่ไหมนี่ไง เรามีไข่เปิดไข่ legendary กดก่อนเลยดีกว่า นี่ ติดตัวอะไรเอ่ยติดตัวอะไรเอ่ยติดอะไรเอ่ย ปั๊บ ตัวอะไรวะนั่นอะ ฮะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย otter ไอ้ otter มาทำอะไรได้วะทุกคน อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน otter ยังไม่เป็นไรอ่ามีอีกหนึ่งฟอง เปิด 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 ลิงเออลิง อีหยังวะ ลิงมันทำอะไรได้วะ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง อ่ะ อันนี้ไข่นี่ไข่ได้จากกิจกรรมนั้นเนี่ยน้ำผึ้งเลยนะทุกคน อันนี้เลย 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 เอ้ยผึ้งสีม่วง เหมือนจะดีปะเหมือนจะดีปะ อันนี้คืออะไรอ่ะผึ้งสีม่วงเหมือนจะดีปะทุกคน มันทำอะไรได้อ่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังนะทุกคน อันนี้เราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะ อ่า ถ้าเราจะเอาออกก็เราเอาอะไรออกดี เอาตั๊กแตนออกมาก่อนดีไหมแล้วเอาผึ้งวาง แล้วผึ้งวางแล้วอยู่ไหนอะผึ้งสีม่วงอะ เอาผึ้งอยู่ไหนหนูผึ้งอยู่ไหน เขาบอกว่า ไม่ได้ไม่ใช่ดวงดีนะทุกคน คือมันก็มีผึ้งสีนี่แหละ อ่า นี่ไงนี่ไงผึ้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 งตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าเขาทำอะไร เขาบอกว่าทุกๆยี่สิบห้านาที อ่า จะทำให้ผึ้ง อ่า จะทำให้ อ่า ผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆ apply mutation อืม เดี๋ยวก่อนนะเขาให้ผลไม้ใกล้ๆ อืม หมายถึงยังไงวะทุกคน ให้ให้เป็น mutation เหรออุ้ย มัน มันเป็นการต่อยผึ้งหรือต่อยอะไรสักอย่างหรือเปล่านะทุกคนนะ เป็น advanced ability cooldown ด้วย อันนี้เห็นป่ะ ใช้ sting random pet โอ้ยไม่เอาอ่ะ ทุกคนเก็บไว้ก่อนดีกว่า อย่าให้ดูช่องอื่นเข้ามารีวิวก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยเล่นนะทุกคนนะ <laughs> เออ เอาตั๊กแตนเราออกมาก่อน เออ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เออ ไป เก็บไว้ก่อนทุกคน เอาประมาณนี้ ประมาณนี้ไปก่อน อ่า อันนี้คืออะไรอะ ดอกอะไรไม่รู้อะ อ๋อ ดอกเซเราเก็บไปดอกลิลลี่ <laughs> ได้กล่องมาจากกิจกรรมนี่แหละทุกคนอย่างที่บอกกิจกรรมน้ำผึ้งไอหมีทำน้ำทำอาหารนั่นแหละ เราก็เลยได้เอามานะ เอามาทำอะไรไข่มาหนึ่งฟอง ตอนนี้มีแค่หนึ่งฟองนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาหากันใหม่ใน อี พี หลังๆ ถ้าเราได้เพิ่มค่อยมาเปิดกันอีกนะ ตอนนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เราซื้อไข่อะไรตอนใน live stream พี่ซื้อไข่ไอ้นี่มาด้วยนะ ไข่ของบัคนะ อ่าเดี๋ยวใส่ไปด้วยอ่าเอาไว้ก่อนเพราะมันต้องรอเจ็ดชั่วโมงนะทุกคนเนี่ยเห็นป่ะเจ็ดแปดชั่วโมงเลย น่าจะเป็น อี พี หน้านะถึงจะได้เล่นกันนะหรือเปล่านะ เดี๋ยว อี พี นี้เราก็มาหาผลไม้กันไปต่อดีกว่า อยากจะปลูกมะม่วงเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามะม่วงเราจะต้องปลูกตรงไหนดีนะทุกคน เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้เราเต็มเต็มเลยนะทุกคนเต็มมากเลยตัวเนี้ย อ่าขอหาทำเลนิดนึง จริง ๆ แล้วว่าถ้ามะม่วงได้อีกสักหนึ่งต้นก็จะจะจะดีงามมากเลยนะ เออฝั่งนี้มันปลูกไม่ได้ไงทุกคนฝั่งนี้มันมีองุ่นด้วยอะแล้วฝั่งนี้ถ้างั้นก็ต้องเอาต้นไผ่ออกนะทุกคนแล้วก็ปลูกอ่าปลูกมะม่วงแทนอีกต้นหนึ่งอ่าเอางี้ดีกว่าเพราะไผ่มันสามารถแซมนู่นนี่นั่นได้เรื่อยๆนะเอาละเดี๋ยวพี่ขอปลูกต้นไผ่ดีกว่าเอ้ยปลูกมะม่วงดีกว่าทุกคนอ่าโอเค ขอปลูกเป็นมะม่วงเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอามะม่วงใส่ไปก่อนหนึ่งเม็ดมะม่วง mango seed เอาไปตรงนี้ ปั๊บแล้วก็อ่านี่ไงเพิ่งออกมาแล้ว ขอให้มันมาตอมไอ้นี่เราดีกว่าเนาะมาตอมไอ้นี่เราโอเคปลูกไปปลูกไปปลูกไปไปปั๊บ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 ไปต้นใหญ่ปะรู้สึกว่าจะเป็นต้นเล็กกว่ารอบนี้รอบนี้จะเป็นต้นเล็กกว่าทุกคนไม่เป็นไรต้นเล็กไม่เป็นไรเราไม่หวังต้นอยู่แล้วเราหวังลูกนะทุกคนนะเนี่ยต้นรอบนี้ต้นไม่ใหญ่ อ่าต้นไม่ใหญ่แต่เอาลูกพอขอให้ลูกใหญ่เป็นใช้ได้ แล้วก็ advance แปดสปริงเกอร์แล้วก็เอา basic ไปด้วยเราไม่มีนี่ไงทุกคนเราไม่มีไอ้สปริงเกอร์ไอ้ก็อดดี้ อ่ะไปสามอันไปแค่นี้ไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันดีกว่าระหว่างนี้ก็เขายังไม่ออกลูกเขาต้นเขานิดเดียวเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นไอ้อย่างอื่นที่จำเป็นจำเป็นก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรจะให้ปลูกเลยนะ อี พี นี้นะเพราะว่าสวนหลังที่บอกสวนเราก็จะเติ้งเต็มไปแล้วอ่าที่เหลือก็เมล็ดพันธุ์ก็มีแต่แค่พวกอ่า flower pack อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เปิด แล้วก็นี่แตงโมนี่ทิวลิปต้นตะบองเพชรแล้วก็มีต้นฟักทองมีมีกุหลาบแล้วก็มีแก้วมังกรไม่มีอะไรนะทุกคน ตอนนี้น้องเข้ามากันห้าคนแล้วทุกคนก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันอย่างอื่นอีก ไปกลับไปตรงนู้นปุ๊บมาขอดูหน่อย มีไหมมีไหมมีไหม ขอดูหน่อย ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้อ๋ออันนี้เป็นของอันเดิมนี่นะดูผิด อืมไม่มีอะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูตรงกลางด้วย ถ้าไม่มีจริงๆ เดี๋ยวเรามาหาของไปขายกันแล้วก็ทำไอ้นี่กันต่อน้ำผึ้งน้ำผึ้งตอนนี้เดี๋ยวเราให้ผึ้งเราไปต่อยไอ้นี่มะเขือเทศนะหวังว่าจะได้นะทุกคน อ่าเก็บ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 ตรงนี้ไม่มีอ่าเดี๋ยวดูกันนี่เขารีอะไรมาหรือยังเราได้สองร้อยถังน้ำผึ้งแล้วอ่าขอดูหน่อยนะของที่น่าสนใจเลยก็อันนี้ไงหนึ่งแพ็คเอามาก่อนอย่างอื่นไม่น่าสนใจเราจะไม่ซื้อไปเราจะปล่อยผ่านปล่อยบือทุกคนปล่อยบืออ่าแล้วก็เรามาขายของนิดนึงเดี๋ยวจะหาเก็บผลไม้โอ้ที่เราวาร์ปมาก็ได้นะ เก็บผลไม้ผลไม้ อี พี ที่สอง อี พี นี้ก็จะค่อนข้างจะอ่าต่ออย่างที่บอกต่อจากใน live stream อาจจะไม่ได้มีอะไรเวอร์เวอร์วังจริงๆแล้วที่มันเวอร์มาก็คือจาก อี พี หนึ่งมาก็คือก็คือฟาร์มเราเต็มไปแล้วอลังการไปแล้วทุกคนนั่นแหละคือความเวอร์ของมันนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย ดอกไม้เราติด mutation แล้วว่าดอกลิลลี่อ่ะทุกคนเดี๋ยวดูซิยังไงอ่ะลิลลี่อ่ะ mutation อะไรเนี่ย อ๋อติดไอ้นี่ frozen ติดแช่แข็งกับติดไอ้นี่ผึ้งไอ้นี่นะ mutation เอาละขอเก็บไอ้นี่ดีกว่า ปุ๊บปั๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บนี่อันนี้อันนี้อันนี้ อ่าเรียบร้อย อ่าอันนี้ dragon fruit อ๋อแล้วไปเก็บผลธรรมดามาทำไมวะเนี่ย อ๋อ honey glazed โอ้ยบ้าเอ้ยไปเก็บมาผิดเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี้ดีกว่า เอาไปใส่ไปใส่ ปั๊บเรียบร้อยอีกหนึ่งอันโอเคเดี๋ยวขออย่างที่บอกเดี๋ยวรอดูก่อนขอให้มันกินไปติดมะเขือเราทีเถอะ เราจะได้ส่ง quest ต่อตอนนี้เราทำ quest ต่อไปไม่ได้นะทุกคน มะเขือเรามันไม่ยอมติดอ่ะ ขายไปเลย มันไม่ได้แพงนะมันแค่หกหมื่นทุกคนถ้ามันไม่มี mutation มันก็ไม่แพงอ่ะไอ้พวกเนี้ย อืม อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามีสปริงเกอร์ปกติเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเราใส่ให้แก้วมังกรเราจะได้มีอ่าถึงจะไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะก็ขอให้มันนิดๆหน่อยๆอะทุกคน อ่านี่นิดๆหน่อยไป ใส่ไปแล้วก็เอา advance อันสุดท้ายไปเออใส่ไป ของมันซื้อมาแล้วอะทุกคนมันต้องใช้ปะ อืมโอเคไปเดี๋ยวเราไปหาผลไม้เราไปส่งไปส่งอันนี้กันต่อดีกว่าไอ้ลูกข้างบนนี้ก็สวยนะลูกใหญ่มากแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปทำ quest ดีกว่าที่เหลือเดี๋ยวเราหาอย่างอื่นดีกว่าทุกคนอย่างอื่นนี่ไงเรามีต้นไผ่ด้วยนะอ่านี่นี่นี่ต้นไผ่ต้นไผ่มี mutation อันนี้อันนี้ปั๊บอ่าโอเคน่าจะได้แล้วแหละต้นไหนนะที่มันใช้ขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเอาไว้ต้นหนึ่งโอเคเก็บต้นนี้ด้วยก็ได้โอเคเก็บไปก่อนโอเคน่าจะได้แล้วแหละเอ้ยเดี๋ยวมะเขือเทศ โอ้ยมันติด mutation ลูกน้อยอ่ะทุกคนลูกเอ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่ไง กุหลาบโอ้โหกุหลาบดอกใหญ่ว่ะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนจริงๆเราเก็บมาก่อนก็ได้นะเนี่ยกุหลาบอ่ะ เดี๋ยวเราจะได้ใช้แน่นอนแต่เราอยากให้ได้มะเขือเทศเป็น mutation ไอ้นี่ดีๆทุกคน อ่า mutation ดีๆอ่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้ลูกใหญ่อ่ะแต่มันไม่ยอมมาต่อยนะผึ้งอ่ะ ต่อยไหมต่อยไหมต่อยไหม ฝั่งนี้มีไหม ไม่มีอ่ะไม่ได้ส่ง quest เลยทุกคน ไปไปไปกลับไปไปไปปล่อยปล่อย อ่าอันนี้ bamboo มะเขือเทศมันไม่ถึงไงมัน ศูนย์จุดสี่ มันแค่สี่ขีดนะทุกคน ใส่ไป ใส่ไปใส่ไปสี่ขีดอ่ะ ไปไปเรื่อยๆไม่ถึงว่ะโอ้ยขาดทุนเดี๋ยวไม่เอาไม่เอามันขาดแค่ไม่ถึงไม่ถึงไอ้นี่เลยไม่ถึงโล หาไอ้เล็กๆก่อน อันนี้อันนี้อันนี้เออดอกลาเวนเดอร์ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ลาเวนเดอร์ปะ ใช่สิ ลาเวนเดอร์มาใส่ อ่าเรียบร้อยไปไปดูตลาดต่อทุกคนมันรีทุกๆสี่นาทีนะระหว่างนี้เราก็ดูตลาดไปเรื่อยๆนี่ได้อยู่สปริงเกอร์อีกสองอันเออนี่ไง advance แล้วก็อันนี้ นี่ basic อย่างอื่นไม่มีกลับไปที่เดิมปั๊บเมล็ดพันธุ์ อันนี้คืออะไร แตงโม โหไม่มีอะไรเลยทุกคน โอเคจบละ เดี๋ยวที่เหลือเราค่อยมาหากันใหม่ที่ค่อยๆหาไปเรื่อยๆ โอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคน หากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะ แล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อ หรือจะมาปลูกผลไม้อะไรดี แล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ